อ้วน
อะไร
พี่แอมโทรชวนไปเที่ยวนะ
เที่ยวไหน
ริทึม
ไปตอนไหน
อีกประมาณ4 ทุ่มนี่แหละ
4 ทุ่ม
อ่า
กลับกี่โมง
ตี 1
ตี 1
อืม
มันนานไปไหม
ไม่นาน
พอเลยเที่ยงคืน
อ๋อเที่ยงคืนครึ่งซะงั้นน่ะ
งั้นไม่ต้องไป
เออเที่ยงคืนเที่ยงคืน
เออ 6 ทุ่มต้องถึงบ้าน
โอเค
ทำตามกฎด้วย
มีกี่ข้อ
ห้ามกินเหล้าเกิน4 แก้ว ห้ามยืนใกล้ผู้หญิง
ฮะ อืม
เข้าใจไหม
ครับ
อืม ถึงโต๊ะแล้วอ่ะ พุ่งเข้าไปที่โต๊ะเลย
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ห้ามไปแวะโต๊ะอื่น ห้ามไปเดินวอกแวกโต๊ะอื่น เข้าใจไหม
อืม ครับ
พุ่งไปโต๊ะตัวเองเลย ห้ามมองผู้หญิงที่มันสวยๆ
อ่า
เข้าใจไหม
อ่าอ่า
พวกโชว์นมใส่เอวลอยอย่าไปมอง
อืม
ห้ามยืนใกล้ ห้ามไปใกล้เลย
อ่า
เข้าใจไหม
อ่า ครับ
ถึงร้านแล้วต้องโทรหา ถึงร้านแล้วต้องถ่ายรูปมาด้วยว่าข้างๆมีใครบ้าง โต๊ะมีใครบ้าง ถ่ายรูปโต๊ะข้างให้ดูด้วยว่ามีใครบ้าง
อืม
เออ
อืม
บอกด้วยว่าที่โต๊ะมีใครบ้าง
อ่า
เออ
โอเค
ไลน์ไปต้องตอบ
ตอบ
เออ ห้ามเกิน5 นาทีนะ
5 นาที
5 นาทีต้องตอบไลน์
อ่า
ถ้าไม่ตอบมึงตาย
โอโอเคโอเค
มองคนอื่นขอให้มึงตาบอด
เออ
เข้าใจไหม
โอเค
เออ ถ้ากูไลน์ไปมึงไม่ตอบมึงตาย
อ่า โอเค กูไม่ไปแล้ว
เออ นั่นแหละ สิ่งที่กูต้องการ ไปอาบน้ำนอนเลยไป
เออ